สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Notty Story เช่นเคยนะฮะ นี่ก็มาอยู่เกม Ark Survival นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมมาอยู่ที่บ่อปลาฉลาม แต่ตอนนี้ฉลามยังไม่มีในบ่อนะฮะ วันนี้ผมจะมาต่อเติมบ้าน ก็คือต่อเติมบ่อปลานะฮะ ให้เป็นบ้านอันสวยสดงดงามของผมนั่นเอง โอเคฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไก่โดโด้มันเยอะจังเลยอะหน้าบ้านเนี่ยเฮ้ย เริ่มจากใส่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เป็นบันได อืม ใส่ไป นี่ อย่างนี้ แล้วก็ติดประตูเข้าไป อย่างนี้ สวยงาม โอเค ที่เหลือก็หลังจากนั้นก็เรามาใส่กำแพงกันเลยดีกว่าฮะ เฮ้ย เสา ใส่เสาก่อน อย่าเพิ่งใส่กำแพง เออมันเท่ากันปะเนี่ย อ่ะเลยติดกำแพงเดี๋ยวก็รู้นะ ไม่เท่านะฮะ เอ้ย เอาเสาลอยได้ เดี๋ยวผมไปเอานกแป๊บหนึ่งนะ จาก part ที่แล้วนะฮะ Big Bird ผมก็ได้เสียชีวิตลง ผมก็ไปจับตัวใหม่มา ซึ่งตัวนี้ก็ตั้งชื่อว่า Queen Bird นั่นเองนะฮะ นี่ ประโยชน์ของ Queen Bird ตอนนี้ใช้แบบแบบนี้ไปก่อน อืดถอนการติดตั้ง อืม อย่างนี้ โอเค เสาเอาแค่นี้พอแล้วมั้ง ไม่ต้องเอาเยอะหรอก โอเค ประมาณนี้พอ เสาไม่ต้องมีตรงมุมนี้หรอก โอเค หลังจากนั้นเราก็เอา Queen Bird ไปเก็บที่อื่นไป มามุงกำแพงกันต่อเลยฮะ เดี๋ยวก่อนจะมุงกำแพง เดี๋ยวขอติดประตูก่อน จะหายไปไหนล่ะ เออ ไม่ สวยละ มันเริ่มสวยละ ต่อไปเรามามุงกำแพงกันฮะ อาจจะสูงไปนะฮะ เดี๋ยวขอ โอเค ตรงนี้ก็เท่ากันแล้ว ไปก็ใส่กำแพงต่อ เรียบร้อยนะฮะ กับ สงสัยต้องติดเสาตรงนี้ด้วยนะฮะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวมันไม่สวยไง โอเค เป๊ะเวอร์ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะ ตรงนี้ แล้วตรงนี้มันไม่มีประโยชน์อะไร แล้วก็ใส่ไป มีไว้เท่ๆ โอเค เท่านี้ก็ถือว่าสวยงาม ประตูก็เสร็จสิ้นนะฮะ ต่อไปเราจะมามุงกำแพงรอบๆนะฮะ แต่ก่อนจะมุงกำแพงรอบๆ อ่ามุงเลยดีกว่า ไม่ต้องก่อนหรอก อ่า นี่ โอ้ย เอ้ย จะมาขวาง <laughs> อ้า ขวางจังเลย อืม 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 เฮ้ย มันใช่ไหมเนี่ย ต้องแก้ใหม่นิดนึงนะฮะ นี่ เรียบร้อยฮะ ต่อไปติดเสาก่อนนะฮะ เรียบร้อย หนึ่งเสา เรียบร้อยครับผม ฝั่งนี้ก็เสร็จสิ้น ก็เสร็จแล้วนะฮะ ตรงกำแพงนี้ เดี๋ยวต่อไปเรามาสร้างเสานี้ขึ้นมานิดนึง โอเค ไปติดอีกฝั่งหนึ่งฮะโอเค ก็เสร็จแล้วฮะ วางเสา ต่อไปเราก็จะมาลงรั้วกันเลยนะฮะ อ่า อ๋อ ต้องติดเสาตรงปลายนี้นิดนึงนะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ฟ้าก็มืดแล้วนะฮะ ผมต้องพักก่อนแล้วเดี๋ยว มา ตัดไปตอนเช้ากันต่อเลยฮะ แล้วค่อยมาสร้างต่อ โอเคฮะ ไปฮะ โอเคฮะ ก็เช้าแล้วนะฮะ เราก็ติดรั้วต่อ ก่อนจะติดรั้วขอติดกำแพง เอ้ย ติดเสาตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะฮะ เอ้ย โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็ ลงรั้วต่อ โอเคฮะ ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปข้างในเนี่ย เราก็จะเอารั้ว แค่หนึ่งขั้นพอนะ เพื่อแบบ เราเอาไว้ดู ไดโนเสาร์ ดูปลาข้างใน กันตกก็พอ ไม่ต้องติดสูง อะไรขนาดนั้น โอเค เรียบร้อยนะฮะ ฝั่งนี้เสร็จสิ้น แต่ก่อนที่จะไปทำฝั่งนู้น ผมขอติดตรงนี้ก่อนนะฮะ เพื่อเป็นแบบเป็นประตูให้จะ ต้องไปฟาร์ม อะไรเนี่ย ฉลามมาปักหัวปักอะไรตรงนี้ โอ้โห มันจะตายไปเนี่ย เรียกว่าเกยตื้นได้เลยนะฮะเนี่ย <laughs> โอเคฮะ มา ฝั่งก็ เช่นกัน เรียบร้อย ต่อไปก็ ดึงกำแพงขึ้นสูง เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ใส่ประตูเข้าไป อืม สามารถเดินเข้าเดินออกไปอย่างนั้นได้นะฮะ ก็เท่ไปอีกแบบนึง อืม เรียบร้อย ต่อไปก็ เป็นรั้วข้างใน เรียบร้อยนะฮะ นี่ก็เป็น เขาเรียกว่า ที่กั้นบ่อปลานะฮะ เป็นสวนสัตว์ได้เลยนะเนี่ย <laughs> สวนบ่อปลา จึงจะเราจะเอา megalodon มาใส่ในนี้ ส่วนในนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเราจะเอาอะไรมาตกแต่งข้างในก็ได้ แต่อาจจะยังไม่ตกแต่งหรอกเร็วๆนี้เนาะ โอเคฮะ ต่อไปเป็น มุงหลังคาก่อนเลยแล้วกันนะฮะ โอเค ติดหลังคาเนี่ย เดี๋ยวต้องต้องขี่นกขึ้นไปนะฮะ เริ่มจากการติดเพดานนะฮะ อึ๊บ อึ๊บ ตึก ปิด ปิด โอเค ปูไป เฮ้ย บิ๊กเบิร์ด อย่าเข้าไปข้างใน เดี๋ยวออกไม่ได้ ไม่รู้เรื่องเลยว่ะ เออ ทำไมตรงนี้ไม่เหมือนคนอื่นวะ เอ้า <laughs> ขึ้นนกใหม่ มาควีนเบิร์ด เอ้า บินติดอีก เอ้า เป็นนกที่ฉลาดจริงๆเลย ตัวใหญ่ซะเปล่าเนี่ย โอเค โอเคฮะ เพดานก็เสร็จสิ้นนะฮะ ต่อไปเราจะมามุงหลังคากัน นี่ อย่างนี้ ต่อด้วย อย่างนี้ เข้าไป นี่ อย่างนี้ นี่ อ่า โอ้ย เสียงดังว่ะไดโนเสาร์พวกนี้ นี่ฮะติด ไปนู่นนะบิ๊กเบิร์ดนะ เออ ไปอยู่นู่น แล้วก็ มาติด slope ตรงนี้ก่อนนะฮะ ติดหลังคา ชึบ อย่างเงี้ยเรียบร้อย ต่อไปก็ลากหลังคามาจากตรงนู้น เรียบร้อยหลังคาของเรา ก็เสร็จสิ้นแป๊บนึงเดี๋ยวขออันนี้ออกก่อนนะฮะ เรียบร้อยฮะหลังคาของเราก็เสร็จสิ้นนะฮะ ต่อไปเราก็จะ มา ทำข้างล่างต่อซึ่งยังไม่เสร็จใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกนิดเดียว นะฮะทำ ผมจะติดม่านกระจกเข้าไป ขอไปคราฟกระจกก่อน
A few moments later.
โอเคฮะก็ไปคราฟมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปก็เราก็จะมาติดกันเลย กระจกติดกระจก ใส่ประตูเข้าไปเป็นประตูเหล็กนะฮะอันนี้ นี่ใส่เข้าไป นี่อีกฝั่งหนึ่ง นี่ สองฝั่ง โอ้สวยสวย สวยใช้ได้ แล้วก็ติดกระจกอีก ข้างใน เรียบร้อยครับผมกับ ข้างในของเรา ส่วนทางทางลงตรงนี้ ทำลายทิ้งได้เลยไม่ใช่จะใช้ละ ก็ติดรั้วเข้าไป แทน อ่า หรืออาจจะใช้วะ ไม่เราก็ลงทางนี้เอา เออ ทางขึ้นไม่ต้องมีหลายทาง ตรงนี้ก็ ติด เข้าไปเรื่อยๆตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะฮะก็ต้องรีบติดนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เย็นแล้วฮะ ขอติดประตูนี้เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดไปตอนเช้าเลยครับผม อย่างเงี้ยเดี๋ยวไปต่อกันตอนเช้าครับผม โอเคฮะก็เช้าแล้วนะฮะ ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะฮะข้างใน ก็จะแหวกแหนกแหวกแนวอีกแบบหนึ่งเป็นบ้านแบบไฮบริดนะฮะน่าจะแบบผสมกันผสานกันอย่างเมามัน แล้วก็เดี๋ยวขอติดอันนี้ลงไป อ่าติด เฮ้ยเดี๋ยวติดจากข้างบนดีกว่า เอามันต้องมีบันไดจริงด้วยวะ <laughs> เดี๋ยวขอเป็น บันไดหินแล้วกันนะฮะบันไดหินน่าจะสวยกว่า อืม นี่มีบันไดลงไปหนึ่งขั้น เรียบร้อย ต่อไปก็ สุดท้ายเราก็ติดอันนี้ลงไปฮะ นี่ อย่างนี้ เรียบร้อยครับผมก็เสร็จไปแล้วนะฮะ กับ อ่า การตกแต่งต่อเติมบ้านนะฮะ ของ เฮ้ยอันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นกระจกได้แล้วนี่ แป๊บนึงนะขอเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนิดนึง นี่ติดอย่างนี้ แล้วก็ประตู ก็เสร็จสิ้นครับผมกับตรงนี้ โอ้โหถือว่าสวยสดงดงามข้างในก็จะกว้างๆหน่อยนะฮะเดี๋ยว ค่อยเอาของมาใส่อะไรอย่างนี้ ก็ ใช้เพราะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับ บ้านของ อ่า เป็นสวนสัตว์ปลาฉลามนะฮะก็สามารถมาดู megalodon ช่วงนี้ได้นะซึ่งยังไม่มี megalodon เลยมีแต่แมงกะพรุนเต็มเลยนะฮะ โอเค ก็ถือว่าสวยใช้ได้เดี๋ยวขอลองติดประตูอีกอันหนึ่งนะฮะ นี่ โอ้โห ติดประตูเลยยิ่งเท่เลย เหมือนโกดังเลย ก็สามารถเปิด ประตูได้ นี่ก็มาดูข้างๆนี้ได้ โอ้โห สวยงาม โอเคฮะสำหรับ part นี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ ก็สร้างบ้านเสร็จแล้วนะฮะ ก็ถือว่าสวยใช้ได้ แต่เรายังไม่ได้มุมดูมุมสูงเดี๋ยวขอไปดูมุมสูงแป๊บนึง แหมยังไม่ปิดคลิปสักที นี่นะฮะ นี่ก็คือมุมสูงของบ้านเรา เดี๋ยวขอจอดตรงนี้ก่อน นี่ ถือว่าสวยใช้ได้อยู่นะฮะ ไม่ได้ขี้เหร่เลย อ๋อ นี่ดูจากมุมสูงก็สวย สะท้อนแสงนิดหน่อยไม่เป็นไร ชึบบินวนรอบหน่อย นี่อย่างนี้ โชว์ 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 นี่ก็คือ อ่า อ่า ที่ดูฉลามนะฮะ ซึ่ง ยังไม่มีฉลามชักตัว เดี๋ยวต้องไปจับฉลามมาใช้ โอเคฮะสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ฮะ ก็สร้างบ้านเสร็จแล้วนะฮะ สวยงามมาก โอเคฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เพิ่มกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ครับผม
Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids are